รั่มมีน้ำหอมรองพื้น eye cream หน่อยใครยังไม่ได้รับผลิตภัณฑ์ Lancôme ครับเดินไปต่อแถวครับ จากโทรศัพท์มือถือคุณลูกค้าท่านใดเล่นไลน์ในโทรศัพท์มือถือครับหยิบมาสแกน คิว อาร์ code ใส่ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์แล้วไปทดลองใช้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย วันนี้หลาย ๆ ท่านอยากจะมาร่วมงานครับกับ Lancôme Beauty Tech and Beyond กับความงามที่ไม่ได้มีแค่ความสวยแต่โอ้โหคนเยอะเหลือเกินมาพรุ่งนี้ได้ไหมมาพรุ่งนี้ได้ครับมามะรืนนี้ก็ได้วันไหนก็ได้ถ้าสะดวกเรียนเชิญครับเพราะว่างานของเราจัดไปจนถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมและก็ตามที่ผมสัญญาไว้นะครับนับแต่เวลานี้เป็นต้นไปนับถอยหลังไปหนึ่งชั่วโมงครับลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ของทาง Lancôme ครับอีกตรงนี้หนึ่งขวดนอกเหนือจาก
โอ้แต่วันนี้หล่อมากนะ ไม่เอาเอาแบบเมื่อกี้ดิอ่ะเอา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  เอลฟี่ด้วย เร็วพี่ทำไม เอาไม่อยู่ไหนเลย